บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทย ซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ ทุ่งทิพย์ ฟ้าคลิปทอง ริ้วแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น
วันนี้เป็นวันแรกที่เรามา
วันระเบือ
เที่ยวภาคเหนือทริปนี้ สถานที่แรกที่เราได้แวะมาเที่ยวก็คือพระธาตุศรีสุโทนธรรมเจดีย์
บุญ
เป็นพระธาตุที่สวยมาก
นำ
มีพระนอนองค์ใหญ่ คล้ายๆกับ พระ
สุดกาย
นอนตาหวานที่พม่าเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาดู
ไม่ทวินอาย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสวยงามแค่ไหน
หัวใจฉัน
เราจะเข้าไปนมัสการ องค์พระธาตุนะคะ เชิญเลยค่ะ
จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา
ก็ประดับด้วยกระจกสี สวยงามมากค่ะ
แล้วครวญรักฝากกับ
ลวดลายปูนปั้นที่
ว่าฉันคืนมาบ้าน
เป็นสถานที่ที่เรา ดูแล้วรู้สึกชื่นชมนะคะในความละเอียดอ่อนสวยงามของลายปูนปั้นที่ประดับอยู่ที่นี่นะคะ สวยมากค่ะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ถึงความสวยงาม แล้วก็ไปฝากทุกๆคนด้วยค่ะ
งามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอก
เลือกตีเป็นที่ระลึก สักใบหนึ่งนะคะ
และออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป
ยักษ์ตัวนี้สงสัยจะนั่งนานไปหน่อยนะคะ ก็เลยมีอาการเป็นแบบนี้ค่ะ
กันดีกว่า
ส่วน ตัวนี้นะคะ ตื่นแล้วค่ะ พร้อมปฏิบัติหน้าที่
ดาวก็พร่างพราวเป็นประกาย ไปนั่งกินลมและชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า เวลามีน้อยไม่เคยคอยท่า
ที่นี่ยังมี สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหลวงพ่อทันใจ ถ้าขออะไรแล้วจะได้ทันใจเลยนะคะ ลองมาดูนะคะ
จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองจัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า ออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทย จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า
ตอนนี้เราจะไปลอดท้องช้างกันค่ะ เขาบอกว่าถ้าลอดครบ3รอบจะโชคดีมากๆเลยนะคะ ขออะไรก็จะได้สมประสงค์ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสๆออซอกกับภูเขามีอะไรจะ
รอบที่1
กระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้า
อุ้ย รู้สึกจะเหม็นฉี่ช้างด้วย
ปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า
รอบที่2
เดือนและดาวก็พร่างพราวเป็นประกาย ไปนั่งกินลมและชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยว
3แล้วค่ะ แต่ไม่บอกว่าขออะไร เก็บไว้ในใจคนเดียวก่อน
ไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า เวลามีน้อยไม่เคยคอยท่าชักช้าไปคงไม่ดี ไปเที่ยวกันดีกว่าไม่ต้อง